เอ้ยลำบอกแล้วตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
สองรอบแล้วได้ไหมเอ้ย บ่ไปบ่มานั่งบนเก่าสองรอบ พี่น้องจ๋าเมื่อยแม่ใหญ่จืดเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยลำจนสิบ่ออกเลย เฮ้ยอันนี้นะไม้แทกบ่เฮ้ย ตัวนี้นะแม่นบ่
จับมาแล้วบ่
อ้าวบุกบืนบุกบืนพี่น้องสองคนเนี่ยเปลี่ยนกันอ้าว มันก็หาว่าใบทอดหาว่าเจ้าของทอด
เสียไปเสียมา
<laughs> เสียไปเสียมาอยู่มันทางหลัง
เจ้าของถอดน่ะบ่เป็นหยังเลยบ่ให้ถอด
เออ ตอนนี้เห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปเอามาทั้งขุดทั้งเสียบมัน แต่สิได้ปีนี้
ถอดออกถอดเข้าจักสิได้บ่
เนยก็ตาย
กำลังว่าสิพักผ่อน้นะบ่ได้พักจ้ำมื้อนี้มานิบตอนบ่ายก็มาถอด
ดอกพี่น้องเอ ย ดึง
กำลังหา
ดึงไปดึงมาอ้าวโทษดึงนิบมือนี่บ่นี่เฮ้ย โอ้ไวเนาะสองมือบ่นี่นิบนี่
นิบ4มื้อ
โอ้คือว่าเต็งบ่ได้มาสองมือคือว่านิบสี่มือวะ
ก็4มื้อนะแม่
ไวเติบเนาะ
ทั้งลุ่มก็2มื้อทั้งเทิงก็2มื้อ
อืม
เช็ดขี้หินบ่
โอ้ยขุดซะมาง่ายเด้
ขี้หินก็ ขี้หินเป็นบางบาทนั่นแหละ
เห็นบ่ มาเห็นเสียมันเล็กสันๆไปทางไหนแม่
จักแล้วพระจิจัก
เสียมเล็กสันๆนะค่ะ
ถามหาบ่ได้หน้าได้หลังอผู้นั้นก็ได้ผู้เสื่องเสียมก็บ่บอก
จัก บ่มาว่าเฮาผีได้บัด
อืม
ลูกมึงเสียงใส่
จักเอาเมื่อหรือบ่เอาเมื่อคันเอาเมื่อก็สิฮู้จักแต่ว่าคนบ่ตายเนาะ
แม่
อื
ยังมีชีวิตอยู่ก็สิฮู้แล้วว่าตัวเองเอาเมื่อ
ม แม่ใหญ่หายเลยเด้อพี่น้องเสียมบ่เห็น
บ่แล้วเพราะว่าจักแล้วจักแล้ว
อืม
ห้าเพลงเจ้า
อืม
ค่าแหละ
คนมีชีวิตอยู่ว่าซะ <laughs> เมื่อยเด้แม่ใหญ่จืดเอ้ย
หกบ่เห็น เจ็ดบ่รู้
เจ็ดบ่ลูก
หนึ่งบ่จัก สองบ่เห็น สามบ่ฮู้ สี่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก
ห้าบ่ฮู้นำเขา
หก หกคือ
หกแล้วแต่มัน จักไปใส่
เจ็ดเต็ม
หนึ่งจักไปใส่ สองบ่ฮู้ สามบ่เห็นสี่บ่จัก ว่าจังได้ก็ได้
อืม แปดนะเออ
สามบ่ฮู้ น้องเอ้ย
ซ้ำเมื่อยได้ลำ
จักมันไปดอกทั้งใดแม่นบ่เห็นดอกพอดี อยากแต่เด้
สารกู
นอใจ
ว่าบูชาก็เด้อบัดนี้มาสาดก็
คอย ยากหลายเด้น้ำจิตใจคน
ขอท้ายคิว
มันบ่ขีดทำ
อันมีลำเรื่องได้บุญอันนี้นะ
กรรมกูเอ
ใช่
๋
เมื่อ8 ค่ำบ้านมองไข่ใหญ่
ย เด้อเด้ออีนายย่ายเพิ่นสิออกมาได้นี่เขาจับลูกเพิ่นไปเพิ่นสิออกมาพี่
มันไกลโพดเนาะ
อ่านเห็นบ่
น้อง เพิ่นสิออกมาหาลูกเพิ่นได้บาทนี่หมอลำเรื่อง
เป็น
<laughs> สิสอนหมอลำเรื่อง
<laughs>
ออกมาเลยเห็นตั้งแต่เฮือนซ่านเป่าหยังเป่า นายย่ายเพิ่นมาแต่คูดเผือกคูดมันอยู่ป่ามาแล้วบ่เห็นถ้าเขาจับเอาลูกไป มา คูดเผือกคูดมันอยู่ตามป่า ห่วงไหลเด้ทั้งบุตรีตาอยู่บ้านเขาสิหูนั่นบูอยู่บ่โน
ฮ่าฮ่า
อุ้ยบ่ลม
สาวน่ะ
ทั้งว่าลูกนั่นอยู่บ้านเขาสิอยู่กินหยังลูกเอ๋ย
ให้แม่จืดไปลำเรื่องต่าง
แม่สิเป็น
เบิ่งสาวตัวอื่นนำ
ดอกลมตายเผาและเมื่อดอกทั้งบ้าน
เอาเตรียมไปแปลงให้เรา
คือมี แนวดอกลางหาย
ง่ายง่ายอันนี้ก็นะ
ทั้งจิตใจ
โอ้ยจะเละเทะไปทั้งลูก
นั่นบอกหวนลาเทเรโน โอ้ยเพิ่นละสิตามทางเมื่อบ่จากไฟ
ระวังตามมันเต็งได้
กาพองนั่นบ่จากคนกาพองนี่สิเมื่อเผาแม่นพังเมื่อ บาดว่าเมื่อหอดบ้านสิห้องใส่ทั้งบุตรตาลูกเอ้ย โอ้ยลูกหลา มาหับเอาหยังนะแม่เนี่ยก็ลูก แม่มาหอดเลยลูก โอ้ยห้องกะโนนั่นซอยม้อยซอยม้อยลูกไปอยู่เนอทางใดลูกเอ้ย หรือว่านอนหลับไปบ่ฮูเมื่อบ่แม่มาหอด ป้องกะตาดอกลงใดโอ้ยเดโนสิขึ้นทรง
หอนเพิ่นก็
โอ้ยทั้งว่าเฮือนมันกะเป็นเรียบร้อยไผนอกะสร้างเป็น เห็นหนังสือน่ะน้อยน้อยเขียนบอกว่าลาหนีพี่น้องเอ้ย มันมีโจรดอกมาจับว่าเอาไปแล้วเด้อนี่โอ้ยโจรพามาจับลูกเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยบาดเพิ่นเขียนหนังสือหน่อยบอก เหลือใจเด้
สิให้นะแม่ยายจืดเลย
เหลือใจเด้ แม่นไผโนมาทำลายบุตรตาจังใดห่างลูกเอ๋
อีพอได้ยินเสียงพอก็เป็นตาสร้างแล้วอยู่แล้ว
ย
บ่ลงครับ
โอ้ยจากสิน้ำเขตใด จากสิไปปองใดลูกหลาทั้งแม่นั่นเมื่อย
โอ้ยบอกหินเลย
แม่สิเป็นดอกล้อมลมสลบล้มลมเท้าเลเด้อ
คุณละขวบเมื่อยกับเมื่อยเลย คุณละขวบเมื่อยกับเมื่อย
โอ้ยแม่สิน้ำกะบ
คุณละขวบน้ำบนน้ำเหลืองเพิ่ม
่ แม่สิน้ำกะบ่ จากสิไปนั่นอยู่ยังทางใดเดแม่นลูกเอ้ย โอ้ยยายจืนเอ้ยยายจืน ยายจืนก็ว่าไปตั้งแต่แล้วพี่น้องเอ้ยคือพี่บ้านี่แหละขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
เรื่องจริงอีแล้วนะแม่จะไปเบิ่งลำเรื่องอยู่ไสแม่เจ้าจังจื้อนะ
ไม่ได้เบิ่งลำเรื่องอยู่ไสและล่ำไปซื่อๆนี่แหละ
อ้าว
ล่ำไปซื่อๆแล้วบ่แม่ก็บ่เห็นลำเรื่องจักเทื่อ
อุ้ยนี่ บ่ถือเอ้าคุณยังออกวะ อุ้ยรักเนี่ยมันออก
เอาปากมันเขา แปลงปาก
เอารักเนี่ยมันออกเจ้าขาวอยู่รักตัวนั้นนะ
บาทในลูกเพิ่นได้บาทในลูกเพิ่นโจรเอาไป
รักตัวไหนป้าหันเลยบ่ ลุง
เขาจะไปเป็นข่อยเป็นไข่
รักตัวไหนที่ป้าหันเลยบ่
มาใส่
นี่
อืม
มันอ่อนอยู่นอกเลย
นี่ล่ะแม่ เอ้ยแม่เอ้
เอาเลยบ่
ย
ตัวนี้มันอยู่ไหนมัน
แม่ผู้น้อกันอยู่บ้านสิหูบ่น้อบุตรตาแม่เอ้ย อันนี้น้อคันเขาจับลูกมา ก็อยู่พี่เด้อคันเด้อแม่ เขา จับมาน้อเป็นคอย อยู่ทาง เมืองเจ้าบ้านเพิ่นพี่เลว โอ้ยมาเป็นทาสนั่นหลับใส่เดี๋ยวนี้อีแม่เอ้ย
พวงมาลัยให้มันใหญ่จนเตี้ยวลำ <laughs> รักเรื่องยอดจิก
ทั้งว่าเขาบ่ได้น้ำเขากะบ
พวงมาลัย
่โนได้กิน
เอาพวงมาลัยให้เรา
แม่เอ้ ย บางแน่ตีเขาก็ใส่จนเป็นวินบ่ได้กินดอกทั้งน้ำ
ยังแบดเบิร์ดบ่
เขาจับลูกเพิ่นไปลูกก็บ่ได้กินหอดเขาหอดน้ำเขาจับไปเป็นข่อยเป็นขา
บ่เปิดปิดเครื่อง ปิด เปิดใหม่
แม่ก็นำหาลูกพี่น้อง
มืออื่นสินำแฮเห็นอยู่บ่หาติดตามมืออื่น
คลิปนี้ก็ขอฝากติดตามอื่นสิเห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องมื้ออื่นจังสิให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นลูก
คลิปนี้ก็ขอจบไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องแม่ใหญ่จื้นขอพักผ่อนนะเมื่อยหลายมื้ออื่นน่ะแม่กับลูกสิพ้อกันอยู่บ่ ขอโจโจไว้เนาะพี่น้อง ปีสิมาจังมาพ้อกันใหม่เด้อ ปีนี้แม่ยายจื้นขอว่าเอาไพ่ไว้ซะก่อน ปีหน้าจังพ้อกันไหม
แม่จื้นเมื่อยแห้งพี่น้อง
มื้ออื่นจังพ้อกันไหม
หอยปีหน้าพ้อกันใหม่มันก็เฮิงโพดแล้ว
<laughs>
เบอร์ไม่ใหญ่เบอร์หยัง หนึ่งท้ายลงแปดบ่
แล้วพี่เก่ง หมดเสียง
ค่ะ
เอา
เอา
บ่หมอลำเรื่องนี่พอบ่าวต้น
ปืน ปืนจัง
พอ
ปืนให้มันใหญ่มาก นี่ยัง
พี่น้อง
เอา
แม่น้องแก้มบุ๋มอวยหน้ามาพอบ่าวต้น โอ้ยเหียเชียแล้วพี่น้อง
ยังก็
แม่น้องแก้มบุ๋มอวยกล้องมาพอบ่าวต้นกล้า ที่ว่าพอบ่าวไอคิวอะไรพอบ่าวต้นกล้าพี่น้องเอ้ยเว้าตำสายตำขัวเนาะ เพิ่นก็งงเลยค่ะเว้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นก็งงเลยเพิ่นก็อ้าวเว้ากันบ่ถูกเพิ่นว่า
ม่วนพี่น้องเอ้ยคุณละควรม่วนฟังไม่ใหญ่ลำกับม่วน
ล่ะ แม่น
อยู่เพื่อนน่ะเบอร์พากระโทบบ่ติด
ม่วนในบัดต้นกล้ามัก มาต้นกล้ามักพังลำ
เออ
มักมาลำ เบิ้ง
มักหมอลำเรื่องว่าซั่นซะ
มักมาลำเลือ
วันที่มันมื้อ8ค่ำนี่ไปโลดเขาว่าแนวนี้
มีหมูเบิ้งไป
คณะม่วนได้คณะนี้
มีหมูเบิ้งมีหมูผู้นั่งนะ
ว่าก็ฮุบไปบ่แหล้วไอ้ของไอคิวเนาะ
มีหมูนั่งหมู
คณะมาแต่ปากเซผู้ใด
ปืนจังสิถือพินมาดีดใช่ให้มันใหญ่ลำ
อืม
เออมาเด้อ
อามาอามา
ถ้าเบิ่งนะพี่น้องมาชมคือเก่าได้อปืน
ไปเอามาให้กิ๊กกี้
ขอผากเสียงเพลง
หาเนี่ย
คุณมันเมื่อแล้วเลย
ขี้โทษเด้อจ้าจังมาลำนอเจ้าส่งข่าว ถ้ายังเป็นบ่าวให้ไอ้ส่งนอเจ้ามาเน เสียงห้องเซลเซลเสียงแม่ใหญ่นอเจ้าเอิ้นใจ
กินยังบ่ยังกินยังบ่ได้ เป็นไงจ้อย
ไปยังจ้อยแล้วอยู่ อยากห้องอยากให้
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้น้อแม่ใหญ่เหงา
เจ้า
มาแต่แซ่มาก่อนเพลงวะ เนี่ยเพลง
ถ้ายังฮู
ก่อนแต่งเอง้
คันบ่ฮู้แล้วก็แล้วไป
เถิด
แม่ใหญ่น้อเพิ่นเป็นห่วง
อ้าว
จังได้โทรน้อเจ้าไปหา โยกมือบายบาย คันศิลาโนแล้วก็อย่า เดี๋ยวนี้กะบ่พอกัน คันสานาถ้าบุญเฮามี ขอบอกอำลา บอกแล้วนะอย่าได้พอกัน ศาสนาถ้าเฮายังมี จงโจกัน <laughs> อายผู้บ่าว
อ้าวผู้บ่าว
อ้าว
แม่ยายจื้นมีผู้บ่าวพี่น้อง
ลอกเพลงไทยซ้ำลาว
เอาไปมาแบบผู้บ่าวเพราะว่าอ้าว มีผู้บ่าวตอนได้พี่น้อง ระวังรถพญายจ้อยแห่งแนมมาแต่ภาคนะเนาะ
มันลำมันสด
เตรียมแม่ยายจื้นอะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิรำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อป้าลุงเอ้ย ทุกๆท่านเนาะ
สบายดีเด้อจ้าสบายดีเด้อจ้า
ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี